ความสุขคือสิ่งที่ต้องรู้สึกว่าสุข ความสุขเป็นเหมือนของล้ำค่าค่ะที่ใครๆก็อยากได้ เพราะแต่ละคนนั้นมีสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุขไม่เหมือนกัน วันนี้เราลองมาค้นหาวิธีที่จะทำให้เรารู้สึกมีความสุขแบบที่ไม่ต้องเหนื่อย แต่มาโฟกัสกับความสุขที่เรารู้สึกและรับรู้ได้จริงๆกันดีกว่าค่ะ ตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงมากันเลยค่ะ หนึ่ง ก่อนอื่นต้องรู้ว่าคนเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน แน่นอนว่าด้วยพื้นฐานในหลายๆอย่างที่ส่งผลให้คนเรามีประสบการณ์ที่แตกต่างกันที่ผ่านมาในชีวิต เลยทำให้ความรู้สึกและความสุขของคนเรามันไม่เท่ากันค่ะ โดยไม่มีหลักเกณฑ์ใดที่จะสามารถนำมาชี้วัดเรื่องของความสุขได้ การที่จะตัดสินใจว่ามีความสุขหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับการนิยามความหมายของผู้คนว่าความสุขของเขาคืออะไร สำหรับบางคนความสุขคือภาวะที่ไร้ความกังวล มีความรู้สึกรื่นเริงเบิกบานบางคนมองว่าคือการมีสุขภาพดีและไร้ปัญหาใดๆในชีวิตอย่างสิ้นเชิง บางคนก็เห็นว่าความสุขคือการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและได้เป็นผู้ให้แก่ผู้อื่นค่ะ สอง ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้ แล้วเริ่มเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เมื่อเรารู้จักตัวเอง รักตัวเอง เราก็จะเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนการกินแบบใหม่ คนที่รักตัวเองจะมีสติและรู้ว่ากินอาหารอะไรที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงมีสุขภาพดี รู้ว่าสูบบุหรี่ไม่ดีต่อร่างกาย ก็ต้องห้ามใจและหยุดสูบบุหรี่ รวมถึงการยอมรับในสิ่งที่เราเป็นค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีรูปร่างที่สมบูรณ์แบบ ไม่ได้มีสุขภาพที่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ร่างกายเราก็ทำงานหนักเต็มที่ เพื่อทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ สูบฉีดเลือดทำให้เราเคลื่อนไหวได้ตลอด และร่างกายเราก็ยังต่อสู้กับเชื้อโรค ปกป้องเราจากอันตราย ร่างกายเราเป็นส่วนประกอบที่ฉลาดและเราก็ควรจะหลงรักร่างกายของเรา ดูแลเขาให้ดีค่ะ สาม พอใจและขอบคุณต่อสิ่งที่เรามี คือการสร้างความสุขชั้นเยี่ยม การสร้างนิสัยให้รู้สึกขอบคุณต่อทุกสิ่งที่เราทำได้และได้รับในทุกๆวัน เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ที่จะช่วยสร้างความสุขอย่างได้ผล โดยมีงานวิจัยที่ยืนยันค่ะว่า การเขียนบันทึกประจำวันเพื่อแสดงความรู้สึกขอบคุณต่อสิ่งต่างๆรอบตัว ทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกในทางบวกเป็นอย่างดีแต่นักวิจัยแนะนำนะคะว่าไม่ควรพยายามบีบคั้นตนเองเพื่อสร้างความรู้สึกดังกล่าวขึ้นบ่อยครั้งเกินไป เพราะจะทำให้เกิดการฝืนและชาชินได้ค่ะ สี่ อยากมีความสุขต้องรู้จักให้อภัยคนอื่นและให้อภัยตัวเอง ถ้ามีใครทำไม่ดีกับเราทำสิ่งที่เราไม่ชอบ เราก็จะโกรธหรืออาจจะเกลียดคนคนนั้นที่มีส่วนทำให้ชีวิตเราแย่ แต่เราจะไม่ได้อะไรจากการโทษคนอื่น นอกจากความคิดในแง่ลบที่เกิดขึ้นดังนั้นแทนที่เราจะเกลียด ขุ่นเคือง ไม่พอใจ เราก็ลองเปลี่ยนเป็นให้อภัยคนที่ทำไม่ดีกับเรา แล้วเราจะปล่อยวางความคิดแง่ลบได้ค่ะ สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ชีวิตเราก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะ ตราบใดที่โลกใบนี้ยังหมุนอยู่ การรู้จักปรับตัว ไม่ว่าจะทางกายหรือทางใจ คือสิ่งที่จะทำให้เราอยู่รอดได้ในแต่ละวันค่ะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ